แม่รีแรงมาใหม่ ขอฟาดคลาสสิกหน่อยแล้วกัน อยากได้บ้าข้าง เที่ยวเก็บบ้าข้างก่อน มันไม่ยาก มา นานากับ เฟนนี <laughs> เปิดไมค์คุยกับเขาหน่อยได้ไหม ฮัลโหล สวัสดีครับ เงียบกริบเลย ไม่มีใครเล่นด้วย เล่นคนเดียวก็ได้ปะ โอ้ ฝั่งเขามีควีน มิชู เอง อะไรนะ เองเจล่า รูบี้ ออลกาด โอเค ไม่มีตัวที่เราแพ้ทางก็ยังชัวร์ มาแล้ว ไปแล้วกูขอเล่นบนคนเดียว โอ้โห เจอสองตัวเลย เฮ้ย ใจเย็นเองเจล่า ใจเย็น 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 มันเพิ่งเปิดเกมมา มึงจะบวกตอนนี้ มันยังเร็วไป เอ้ย พวกมันตีตัวนี่ว่ะ ไอตัวทอง นิสัยไม่ดี แน่ มันเป็นแผนสินะ หยอก เดินออกมานิดเดียวก็ไม่ได้ฮะ มึงยิงดิ มึงยิงถึง มึงยิงดิ ไอสัตว์ เอ้ย โอ้โห ตอบโต้ มึงรอ รอ รอ รอกูได้เวล4นะมึง มึงห้าวเหรอ มึงห้าวเหรอ มึงหยุดดิ มึงหยุดดิ มึงเด้ง มึงหยุดดิ นี่ไง ไม่เห็นจะแน่สัตว์ กลับมาดิ เฮ้ย ดูทองมันเท่าไหร่ ไอ้ตัวนี้มาตรงนี้เจอเมื่อไหร่ พวกคุณทำอะไรกัน โอ้โห ออกไปนิดเดียวก็ไม่ได้สัตว์ แอนแน่ แอนแน่ กูอยู่คนเดียว มึงเจ้าเหรอ มาดิ มาดิ คิดว่าแน่เข้ามาดิ แน่แน่ ไม่เข้ามาเลย โอ้โห เพื่อนไปช่วยกูเลย มันก็ไม่ได้แย่นะ มาดิสู ได้ข่าวว่าเจ๋งอะ เอ้ย อันตีไม่ขึ้น เกือบตาย ไม่มันแรงจังวะ เดี๋ยวเรียกเฟนนีกูเล่นเป็นไหมเนี่ย เฟนนี โอ้โห ตาย3แล้ว กำลังใช้สมาธิอยู่ เฮ้ย มันมาแล้ว โดนดักแน่เลยกู กูว่าแล้ว มันมาจริงด้วย เฮ้ย มันสิงกันด้วยว่ะ อันตีก็ไม่ขึ้นด้วย เอ้ยเขาจะช่วยอันตีมาแล้ว ไอ้สู้ไอ้สัตว์ อุตส่าห์ฆ่าได้2 ตัวแล้วไม่รอด มันเร็วจังวะพวกนี้ ก่อนที่กูจะเอาบ้าข้างนี่กู คงต้องเอาชนะให้ได้ก่อนมั้งเนี่ยขอชนะให้ได้ก่อนแล้วกัน <laughs> บ้าข้างไว้ทีหลัง เรียน skill play เกมมาจากไหน ฆ่ามันเนี่ยน้องเตะเอาสวย finish him จัดการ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  เอ้ยตัวอะไรตัวอะไร มาเด้มาเด้ เข้ามาเด้ กูมี ulti นะขอบอก อยากบอกแล้วเว้ย จึ๊บอะจึ๊บนี่ ultimate จะไปเลยตายไปเด้ตายไปเด้ตายอ้าวเฮ้ยกู ulti โดนตัวอะไรวะ นายเอาทัศนะฉันไม่ได้หรอกเพื่อน อ้าวโอ้โดนลัด วิ่งดีครับ <laughs> ได้2 คิวนะเมื่อกี้ก็ยังเชื่อไปเลยต่อ เมื่อกี้เปิด ulti โดนอลูกาศแต่ว่ายิงไม่เข้าว่ะแปลก มันเกิดอีหยังขึ้น มีใครมาตีบัฟไหมฮัลโหล
Surprise, motherfucker.
อันนี้อลูกาศตีบัฟอยู่ Hello it's me <laughs> อลูกาศตายอลูกาศตายตายเรียบร้อย ดูด้วย ดูรุ่นด้วย เกือบ โอ้เมื่อกี้โดนมันตีแป๊บเดียวเลือดลงเยอะอยู่นะ ไอ้สัตว์เอ้ยมันอยู่ตรงนี้เหรอ นี่ไงกูมีเพื่อนมาด้วยนะ มันรีบวิ่งไปไหนวะ เฮ้ยทำอะไรเนี่ย เฮ้ยมันมากันตรงนี้ว่ะ ขอร่วมเลยไหม มันถอยไปแล้วสัตว์เอ้ยตัวกู มา ได้พับแล้ว มาเถอะจังหวะนี้ต่อให้หน่อย มาหน่อยมาหน่อยเฮ้ยมันโอ้ยมันเล่นเป็นว่ะมันใจเย็นน่ะ เราก็กลัวโดนมันดัก <laughs> มันก็กลัวโดนเราดักเฮ้ยมันตีหลอดว่ะเฮ้ยเอาด้วยเอาด้วย ตีไปดีเอา เฮ้ยซูเราก็แรงอยู่นะ ได้ของอะไรได้บ้างนะเอ้ย ยังไม่ได้ดาบเขียว เฮ้ย มันบวกแล้ว ขอบวกด้วย กูต้องได้ค่าอ้าว กำ นานาได้เมื่อกี้ ถอยแล้วกู <laughs> ไม่อยากเปิดอันตีเลย เฮ้ยมันบับแดงว่ะบับแดง รอมันหน่อย <laughs> ดูดิมันจะกล้ามาเปล่า เอาดิ เฮ้ยมันได้ว่ะเมื่อกี้ ตายน้อง เฮ้ย กูวิ่งไม่ออก นายอยากบวกกับฉันอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ตามมันไม่ทันว่ะ อะไรวะเนี่ย ต้องการดาบเขียวแล้วชั่วโมงนี้ เฮ้ย หงุดหงิด <laughs> โดนสโลว์ตลอด ขอบัฟแดงเหอะแฟนนีมึงจะเอาไปทำไมวะ เออ กว่าจะได้ดาบเขียวนี่คงอีกนานอยู่ บนพาวาสนาทรงลุย อะไรก็จะเกิดก็ต้องเกิด เออที่หลอดเลย ที่ดิ สัตว์ รออยู่เนี่ย เออ ตีเลย กลัวอะไรวะ มองอยู่เนี่ย เออ รอจังหวะอยู่ มาไหมมาไหมมีใครมาไหม เอ้ย ไปเลยทางสะดวก เดี๋ยวช่วย เฮ้ย เราออกไกลไปไม่ดี รอตายเด้ เออ ไอ้สัตว์ โอ้ <laughs> นิดเดียวมึงก็เอาเนาะ แหมพวกนี้เอ้ย นานาเปิดอันติทำไม ดูจะได้ไหมในบางครั้งเนี่ย ยังไม่ถึง10คิวเลย โอ้โห มันสโลอะไรนะนักหนา ไอ้อลูกาศ อลูกาศ กลัวป้อมนะนะ มันถอยเก่งชิบหายเลยแต่ละตัว โอ้โห เดินไม่ออก รูบี้ว่าหนักแล้วนะ แองเจล่านี่ ยิ่งกว่ารูบี้ มาเดี๋ยว ตีป้อมแล้วนะ มึงจะให้กูไหมบ้าครั้งเนี่ย ป้อมแตกแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวว่าจะมีผู้เดียวที่สกิลสตันเนี่ย เอ้า โอ้ มันหนีเร็วจังวะ แม่งยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โห พวกนี้เข้ามาแล้วออก เข้ามาแล้วออก เฮ้ย มันเล่นเป็นนี่หว่า แบบนี้คงไม่ได้ง่ายๆแล้วบ้าข้างกู แน่แอบแอบ อยู่นี่จ้าวัยรุ่น วิ่งไปเดวิ่งไปเดวิ่งไปเด เออ มาเดเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอ คิดว่าเจ๋งเหรอ มึงหยุดเอ้ย มันเข้าป้อมเร็วจังวะ มึงโอ้ยหงุดหงิด มาเอี่ยมสนอ เออเอาลูกกาดออกมาเลยเอาลูกกาดไอ้มึงฆ่ากูได้เหรอ ลุยพวกไอ้ไม่ต้องอย่างนั้นดิวะกลัวอะไรนักหนา มันจะแต่แล้ว ขอกูเปิดอันตีให้ใส่พวกมึงสักหน่อยได้ไหม ตั้งแต่เล่นมากูยังไม่ได้อันตีใส่มึงเลยเนี่ย อ้าวแต่ก่อนโอ๊ยกัน ยอมรับในความตั้งใจของพวกนาย แม่งเล่นเป็นทุกตัวเลย อ้าว AFK ตัวหนึ่งอ๋ออย่างนี้เอง ไม่น่าถึงไม่มีใครออกมาบวกเลย เอาละผู้เล่นเชิงลบ จงใจแจก อยู่เฉยๆออฟไลน์เอาไป ขอให้โชคดีครับพ่อหนุ่ม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วครับผม บ๊ายบาย